โยกมานะยาย มาร้องด้วยกันนะยายนะ เล่นด้วยกันเลยมา หลังจากที่เราได้คุยกันที่แซดโชว์เนาะคุยแซดโชว์เนี่ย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 ในรายการนี้เราได้คุยกัน แล้วก็ได้เกริ่นบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเจอกันสักสักครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ได้ได้ร้องเพลงฉ่อยด้วยกันไม่อย่างนี้นายกก็ใจหายเราเคยคุยกันในแซดโชว์วันแซดโชว์เราก็คุยกัน วันนั้นฉันยังจำได้ นัดกันว่าจะร้องด้วยกันยังไม่ถึงวันยายมาจากไป เป็นไปได้อยากให้ยายอยู่ผู้คนจะได้ดูเออยาย ขอให้ยาย สู่สวรรค์มีแต่ความสุขสันต์เถิดนะยาย มีความสดใส เอ้ย สดใส ตาโยงมาพูดกับยายนงฉันก็อาย ฉันเป็นผู้หญิงอายจริงๆอุ้ยให้ตาย ถ้ารักจริงแกก็มาขอไปบอกพ่อหรือแม่แกก็ได้ ในชาติใหม่แต่แกอย่าลืมสัญญาแล้วเจอกันในชาติหน้าตอนบ่ายๆเอชา เอชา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 หน่อยแม่